แล้วโหลดีจ้าวันนี้ก็อยู่กับ SAARAAi นะผมในเกม One Punch Man The Strongest นะ วันนี้ก็ อยากมาหาตัวตัวหนึ่งอะนะ ที่จริงผมเล่นไปสักพักแล้วล่ะ สักระยะหนึ่งนะ ก็ ถือว่าสนุกนะ เกมเกมนี้ถือว่าใช้ได้เลยแหละ แล้วก็ คือแบบว่าผมไปเห็นตัวหนึ่งแล้วแบบ มันล่อตาล่อใจเหลือเกินนะ ผมก็เลยคิดว่าจะมาเปิดให้ดู สักสามสิบกว่าอันนี่แหละ ก็คือที่จริงเล่นได้แค่สองวันเองอะ่ะ ก็จะมาเปิด เปิดหา เอส เอส อาร์ นะ คือจะมาหาตัวของทัตสึมากินะ โอเค ที่จริงผมคิดว่าจะเติม ซื้อแพ็คมือใหม่นะ
地獄の吹雪と言った方がわかるかしら。
คือจะเป็นแพ็คของฟุบุกิ อ่า ผมคิดว่าเออผมคิดว่าจะซื้อนะ ตัวนี้ อ่า แค่สามสิบห้าบาท ก็ไม่ไม่แพงไม่แพงก็เติมนิดหนึ่งก็ได้ละ โอเค ก็เราจะมาเปิดกันเลยด้วยมีอยู่สิบแปดใบ ที่จริงผมเปิดไปแล้ว ที่จริงมีอยู่ประมาณยี่สิบกว่าใบ ยี่สิบแปดใบอะเออ ไม่คือแบบยี่สิบกว่าใบ แต่ว่าผมเผลอไปกดเปิดสิบอันก่อน คือแบบ โอ้ดวงสวยมากเลย โอเค เรามาเปิดกันเลยสิบ สิบอันแรกมา ว่าจะได้ไหม สิบอันแรก
つく。
มนุษย์ปู วะ โอ้
俺はバリカスタムよろしく Z マークツー様だ。
คาเมนคอมโบได้นะครับผม
ヒーロータンクトップブラックホール参上。
เดี๋ยวเดี๋ยว แทงท็อปแบ็คโฮ
間もなく砲撃態勢が整いますが、いかが。
อ้ายไม่ออก เอส อาร์ ทำไมต้องมา เอส อาร์ ไม่ว่าจะเพิ่ม อืม ตัวอะไรวะ
獣王はいかなる相手でも決して手は抜かぬのだ。
บิสคิง ไม่ ไม่เอา อยากได้ เอส เอส อาร์ ฮ่าไม่ได้ อ่ะ อันที่สอง มา
よし、我々は全力で応援。
ไม่ออกครับผม ไม่ออก S เอส อาร์ อีกแล้ว โอ้แม่งเอ้ย
ついに究極のステロイド上腕二頭キングが完成した。
โอ้ยไม่ เอส อาร์ มาทำไม ออกไป โอเค สูงสุดเลย สิบหกใบ เอ้ย เอส เอส อาร์ ออกได้ ไอ้เหี้ย เอส อาร์ อีกแล้ว โอ้โห my god อะไรวะเนี่ย
行くか。噂の尻尾を掴んで。
บูไฟ มาทำไม เออ เอส เอส อาร์ มา ไม่ใช่ ไม่ใช่ทัตสึมากิแน่นอนคำพูดนี้ไม่ใช่แน่นอน
くらえ、燃動流石波。
อ้าย
私の強大すぎる念動力をもってすれば重力すらも操ることが可能なのだ。
อยากได้ทัตสึมากิไม่ใช่มือ โถ่ อ่ะเปิดทีละใบละ ออก
俺はバリカスタムよろしく Z マークツー様。
ออก R
暴れられるのも面倒だしな。
R อีกแล้วอ่ะ
間もなく砲撃態勢が整いますが。
R อีกแล้ว
正義の自転車乗り、無免ライダー参上。
เอส เอส อาร์ มาหน่อย เอส เอส อาร์
よし、我々は全力で応援だ。
ไม่ออก
吹雪様、どちらへ？
อันสุดท้ายแล้วนะ ลิลลี่ โอ้ไม่ออก เสียใจไม่ออกให้อะ โอเคก็ถือว่า โอเคได้ใบมาเปิดอีกอันหนึ่ง ขอ เอส เอส อาร์ เอส เอส อาร์ เอส เอส อาร์
あんた、永久なら心強いぜ。
โอ้โอ้โอ้เอามาคอมโบได้โอเคโอเค ทัสึมากิไม่ออก ทำไม ทำไมทัสึมากิไม่ออกปะโถโอเคเรามาเอาน้องฟูบุกิก็ได้อ่ะเดี๋ยวขอเติมแป๊บนึง เดี๋ยวไปเอาน้องฟูบุกิก่อน อาทัสึมากิไม่ออกทำไมไปออกเจ้านั่นโทษ โอเค ฟูบุกิ
地獄の吹雪と言った方がわかるかしら。
โอเคเดี๋ยวผมตัดแป๊บหนึ่งนะโอเคก็ขอเติมสักนิดนึงเอาฟูบุกิก่อนอยากได้ฟูบุกิอ่ะ
地獄嵐。地獄の吹雪と言った方がわかるかしら。
เออฟูบุกิมาแล้วฟูบุกิฟูบุกิฟูบุกิ อ่า โอเค อย่างน้อยไม่ได้ทัสึมากิแต่ก็ขอฟูบุกิไว้ก่อนแล้วกัน